สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับเนาะมาหาเซียนเดชพี่น้อง ครับพามารับชมต่องวดนะครับเนาะ กับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับไปบ้านเซียนเดชมาแล้วครับเพิ่นบ่อยู่พี่น้องครับเพิ่นว่าออกมาหน้าเนาะครับท่านผู้ชมครับออกมาให้ อู้บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีไหมครับทั้งนี้ไหมครับผม ติดผู้นะครับเนาะ ครับตามเพิ่นหอดมาหอดไทยเพิ่นว่าสวนยางอยู่ทั้งพี่พี่น้อง ครับสวนยางอยู่ทางนี้นะครับเนาะครับครับบ้านหลานเพิ่นอยู่ทั้งพี่นะครับเนาะ ครับอยากให้ท่านผู้ชมเห็นวิวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเห็นวิวโอ้นะครับติดเขาพี่น้อง ผ่านอ่างผ่านนั่นเข้ามาบรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับตามฮอดที่แหละครับเพิ่นว่าออกมาให้เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็จะเลื่อนพี่น้องทั้งนี้เนาะครับบรรยากาศวิวดีวิวสวยไหมพี่น้อง วิวดีวิวสวยครับถ่ายวิวให้ไทยให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับผม นะครับเป็นป่ายางนะครับเนาะ ก็ติดเขาครับเพิ่นว่าเพิ่นออกมาพี่ ก็ตามเซียนเดชออกมาพี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> ครับผม <laughs> โอ้นะครับป่ายาง ป่ายางท่านมีบ่ครับเซียนเดช
พูดของเนี่ยในครับใน
ข้างในเห็นบ่ครับผมอันนี้เฮี้ยนอันนี้เฮี้ยนไผก็ครับเนี่ย
เฮียนหลานครับเฮียนไอ้
เฮี้ยนหลานเอาสวัสดีครับเซียนเดชครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมโอ้ เอาเอามุมไหนล่ะเซียนเดชเท่ามุมนี้ก็ได้
เอาอะไรครับอะไรนะครับ
ครับมุมนี้ก็ได้
ครับผม
อ่านะครับผม
ไง
อ่าง่ายๆ
ไป
ครับผม
โอ้ยหัวนี่ขึ้นรถเลยวะ
<laughs> เอาปีหนึ่งจะหลุดจากเทียเส้นเดชเอามันคือ
บ่เกินบ่เกินสามเดียครับ
คือว่าแจงเอาทางนี้ก็ได้ครับเส้นเดช
บ่ บ่เกินสามเดีย
เออหาผมหามุมแจงๆให้ เอฟ ซี เพิ่น
แต่ว่าไอ้
เออเอาทางนี้แจง
วันนี้รุดเนี่ยวันนี้เมื่อกี้โอ้แต่ว่า
ครับอืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
อ่าบ่เป็นหยังนะครับมีเขามีหลุดนะเส้นเดชเนาะ
ครับผม ครับครับครับแม่นแต่ว่า
หลุดก็คือหลุด
แม่นเลยครับ
อ่า
แต่คือรู้แล้วต้องเข้าครับ
หลุดแล้วต้องเข้า
ค่ะ
โอ้ผ่านอ่างมาเนาะครับ
ครับผม
โอ้วิวงามเนาะพ่อเนาะ
อืม
โอ้
มาจากบ้านเส้นเดชพี่น้อง
อันนั้นก็อ่างครับอ่างถึงอ่างถึงอ่างกันครับ
เทิงนี้ก็มีอ่างอีกทีครับผม
ครับอ่างก็ขึ้นนั่นก็ออกบันบันทวัฒน์แล้วก็จะทืองหนองบัวออกสองดาวครับ
อ ม ครับอันนี้เขายังนี่เขาเอิ่นว่าผู้
เข้าห้องเขาวัดเป็ดครับวัดเป็ดครับ
วัดทำเป็ดโอ
โอ้อันนี้เป็นวัดถ้ำเป็ด
มันเป็นพวกนี้มันเป็นภูผาเหล็กครับ
้
โอ้ภูผาเหล็ก
อืมผู้ผาเหล็กโอ้ผู้ผา
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับแม่น
ค่ะ
เหล็กอืม
เพราะว่า
ครับอืม
กันกลางระหว่างส่องดาวกับ
อ่า
ครับ
อันสว่างเนาะแม่นบ่พ่อ
ครับผมแม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่น
ครับยังมาขี่มาครับเพิ่นก็บอกทางมาพี่น้องก็แค่แนวทางมันทางมัน
ค่ะ
ครับง่ายครับง่ายครับง่ายง่ายครับ
ง่าย <laughs> จังเอาไปจอดหน้าบ้านเอ้ารถเพิ่นอยู่อยู่แต่ว่าคนคือบ่อยู่เนาะนะครับผม
ผม ว่าไอ้ยาดำสมครับอยู่ที่นั่นเลย
หยอดหยอดน้ำส้ม
ครับ
จักไหลครับปลายยางทั้งนี้
โอ้ที่นี่พวกไรครับเนี่ย
หกไหลโอ้เอาอยู่อยู่ข้างเฮียนนี่ให้ไผของไผครับอยู่ข้างเฮียนเส้นเดียด
ไอ้ เอาของผมมาแข่งกันนะครับ
โอ้
ป๊าดมีหลายหม่องเนาะค่ะ
ว้าแต่ปลายยาง
แต่ว่าอันมันอันนั้นของของมันเป็นแต่อันนั้นก็หาของไรกันครับแบ่งกับพี่น้องเพิ่นเนี่ยแบ่งพวกละ
ครับผม อืม
สี่หาไรครับแบ่งกันครับ
อืม
เป็นทอดๆมาเรื่อยนะพี่น้องเสียเพิ่น
อืม เอางวดนี้แล้วเนาะเซียนเดชงวดที่แล้วหลุดบ่เป็นหยังท่านผู้ชม
ครับ โอ้รุดไปยังครับยังเอาไหมเอาไหม
เซียนเดชว่าหลุดคือหลุดพี่น้องเอา
ค่ะ
ครับงวดนี้บ่รุดเลยนะครับรับประกัน
ไหม
ค่ะ
<laughs> เอาครับให้เซียนเดชเขียนให้ท่านผู้ชม
บ่รุดครับงวดนี้
อ่าบอลลุดเซียนเดชมางวดเนี่ย
ครับแม่น คันคันพลาดแล้วจังมันเข้าเลยเด้
สวนทางกันหัวตะออกมาจากบ้านบ่เซียนเดช
ครับผมแม่นแม่นแม่น
อืม
เพราะว่าส่วนทางกันเมื่อกี้ครับ
อ๋อ <laughs> วิ่งบนห้านี่ครับมักอยู่ครับผม บอลลุดคือเส้นเดชไว้นี่ละงวดนี้พี่น้อง วิ่งล่างศูนย์นี่
เพราะว่าไอ้ เฮ็ดจังได๋มันบ่พลาดงวดนี้ครับ
พอพลาดเนาะเส้นเดชเนาะ
ครับบ่พลาด
จะไงงวดนี้แตกบนแตกล่างนะพี่น้อง
งวดนี้เข้าสองตัวครับงวดนี้แน่นอน
<laughs> อ่าแน่นอน
อืมค่ะ
ครับ
อืม ห้าหนึ่ง ห้าแปด นี่แหละครับเส้นเดช ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์เก้า
ครับ
อืม
เข่าทั้งบนทั้งล่างนี่แหละครับเส้นเดช
<coughs> งวดนี้ผมว่าบ่พลาดเลยล่ะ
ครับเส้นเดชใช่นี่ผมนะครับเซียนเดชเขียนให้ผมนะครับผม
ค่ะ รับประกันแตกแน่นอนนะ
อ่า
แม่นครับแตกครับงวดนี้
พ่อเนาะ
แต่ก็ดีครับตัวนี้
เฮ็ดได้กระถือพี่น้องเฮ็ดจังไดกระถือเส้นเดชบอกแล้วพี่น้อง
ครับ <coughs> ถ้ามันถ้ามันออกแล้วคือมันมันเข้าลงครับมันมัน
แม่น ครับ
มันเดี๋ยวเลย
มักเส้นเดชผมมักเลยนี่ชุดบนนี่วิ่งบนวิ่งห้าพี่น้องวิ่งล่างวิ่งศูนย์นี่
ค่ะ
จังไหนถากถากกันมันขึ้นบนขึ้นล่างกับกับติดบนติดล่างไว้ได้อพี่น้อง
ครับแม่นแม่นแม่น
นะครับเนาะมันเคย
มันเคยเป็น
มันเคยเป็นนะเส้นเดช
มันเคยเป็นครับครับมันเคยเป็น
ล่างเคยเป็นบนพี่น้องของเส้นเดชนะ
ครับ แต่ว่าวันนี้ว่าผมว่ามัน ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับมัน
ผม
ค่ะ
บ่หลุดนะครับ
ก็มั่นใจผมก็มั่นใจน้ำของเส้นเดชอยู่วันนี้
เพราะว่า
มักน้ำตัวเลขของเพิ่นไหม
แต่ผมบอก ครับ นี่วันนี้ผมว่ามันมันบ่พลาดนะ
อืม ครับผม
ครับส่วนนี้เพราะว่าเมื่อกี้มันพลาดแล้วมันแรงกว่าเนาะ
อืม อืม ครับผม
แต่แต่เดือนตุลามาก็จนฮอดโอ้ก็หลายเติบแล้วก็เลยโอ้ยได้สักวันต้องพลาดประมาณนี้มันไปพลาดงวดที่ซ้ำนะงวดหก
อ่า อ่า งวดเมื่อกี้
กับหนึ่งครับครับผม
นะครับเนาะกับมีรุดพี่น้องงวดงวดที่แล้วเส้นเดชว่ารุดคือรุดได้อพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น แม่นครับแม่นแม่น
อ่ารุดคือรุด
บัดนั้นก็เข้านะครับก็จะเข้าเลยครับบัดนี้
อ่า อืม
อืม
เข้าไปสิพุ่นละเป็นเหยียบสิบงวดพุ่นละนี่
เขา
ค่ะ
แม่น
<laughs> ได้รุดละเดือนยาวนะเสยเดช
ครับผมแม่น
เน้นตัวใดเสยเดชเอา
ห้าเก้าครับนี่
เอาเน้นให้เพิ่นไปน้ำเลยครับผมสีแดงวงไปเลย
ห้าเก้า
ครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดโอ้
ครับผม
นี่ นะครับบ่คือหมูที่ศูนย์แปดของเส้นเดช
ครับ
ถ้ามาบอกมาบ่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้าเส้นเดชงวดนี้ถ้าล่างนะพี่น้องเด้อ
นะครับ ครับแม่นแม่นแต่ผม
อืม
มักมักเปลี่ยน
เพิ่นมักแปดนะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นให้
เรื่องวันนี้
ครับผม
แต่ว่าผมว่า
หากับศูนย์นี่แล้วจะมานํกันเส้นเดช
สุดก่อนมันนี่แหละก็เขียนว่าหากับศูนย์ครับแม่นบ่
เออ หากับศูนย์นี่แล้วจะมานํกันผมว่า
ครับแม่นแม่น สุดนี้มันแน่นอนแต่ว่าเพิ่นก็
อืม ครับ
ก็เบิ่งเอาครับนั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเอาน่ะ
อืม
บางครั้งมันก็ มีสิทธิ์มากันครับเพราะว่าเลขมันพันมาช่วงพันจับคู่พันมาเด้
อืม ครับ
ปีปีนี้ปีนี้พันมาเด้ครับคู่นี่
ครับ
มันก็บ่แน่มีสิทธิ์อาจจะมาอาจจะเป็นห้าศูนย์อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองก็ได้นะครับนี่มันเพราะว่าเลขมัน
อืม
มันเป็นทางแม่นนะ
อืม
เฮาก็สิ ขัดทางมาแต่ว่าเพิ่นเลขคนนี้ผมว่าก็ ที่ได้เขา
ครับจังได้กับเขางวดนี้เนาะเส้นเด่นเนาะ
คู่มันครับไม่เข้าบนตรงเข้าล่าง
เข้าบนเข้าล่าง
ครับแม่น
อืม ครับผม
ครับประกันเลยวันนี้
ประกันเลยท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชม
<laughs>
โอ้เพิ่นทั้งนี้เพิ่นกะ
เดี๋ยว ครับ
เฮ็ดเฮ็ดสวยงามนะพี่น้องนะครับพุ่นนะครับผมเพิ่นมีเฮ็ดวัง
สวนยำ
ครับ
สวนยอมนานาฝนนี่พี่น้องคือจะเขียวงามพี่น้องนี่ครับติดพุ่นนะครับ
ครับผม
วิวบนภูนี่แม่พี่น้องนั่งไปหาแนวจิบไปพุ่นนะบ้านเพิ่นนี่งามงามพี่น้องบ้านหลาน
ครับแม่น ครับร้าน
บ้านหลานเพิ่นอยู่ทางนี้มันเป็นป่าเป็นอะไรแม่พี่น้อง
ครับแม่นเป็น
ครับเลี้ยวไปก็เห็นเป็นวิวเขาคุณไหมครับผมโอ้วิวดี
เป็นเป็นพุ่นมันกับอ่างครับก็เป็นเขาที่เขา
อ่าง
อ่างใหญ่บ่พ่อ
ใช่ครับ
อืม
อ่างกับซ้ำอ่างมันครับครับแต่ว่ามันมันมัน
อ๋อ
เอาแต่ว่า
ติดเขาครับติดเขาเลย
ค่ะ
อ่างที่ผ่านมาน้ำมันหน่อยเนาะมันแห้ง
ครับมันแห้งครับมันแห้งมันมัน
อืมมีแต่บัว
ใส่น้ำนั่นบ่พ่อ
เขาใส่นะครับน้ำน้ำน้ำนั่นใส่นั่นน้ำ
อืม
อื
นะครับน้ำบัวครับมันเนี่ย
ม
เพราะว่ามันมันคั่น
อืม มันคัน
ครับเวลามันมัน มันเน่ามันมันตายมามันก็เป็นใหญ่นะครับมันมัน
อืม อืม
ค่ะมันเป็นใย
มันคัน ครับมันเป็น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีออกว่าเพิ่นแต่ว่ามัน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 คือเก่าแหละครับมันนั่นเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
มันเป็นน้ำมันที่มันบ่ได้สะอาดปานใดนะก็
อืม นะครับ
แต่ว่า
ใครอยู่เนาะพ่อบ่มีหอยคั้นเนาะ
ดอกไม้ครับ เมียนมุ้ยครับมี
ถ้ามีหอยคั้นแล้วเป็นพอแห้ง
โอ้ ครับครับครับ
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมตัวเลขพี่น้องแคปหน้าจอ
ครับ ครับ
เซียนเดชบอกว่างวดนี้การันตีมั่นใจคักนี่พี่น้อง ถ้าได้รุดแล้ว โดนๆจะรุดครับเลขวิ่งเซียนเดชนะพี่น้องครับโดนๆคือว่าปีหนึ่งก็มีรุดอยู่แล้วนะเซียนเดชเนาะ
แม่น
ครับเพิ่นมาสองเทือสามงวดสองงวดสามงวด
ครับมันนี่ละ ครับประมาณนี้แหละ
อืมประมาณนี้ ตัวเลขงวดนี้พี่น้อง วิ่งบนวิ่งห้า นะครับเนาะ ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าพี่น้อง หาเก้า หาไปรถพี่น้องหาไปเลยท่านผู้ชมมันหาได้นะครับผม หาศูนย์นี่ครับ <laughs> มานำกันวิ่งล่างวิ่งศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้า นี่ครับ เซียนเดชเคยบอกไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเพิ่นจับให้หน่อยคูแต่ว่าถ้ามักก็รูดไปเลยราคาก็รูดไปเลย คือว่าหาศูนย์นี่ก็มีโอกาสมาได้
ครับ
รูดถึงห้าศูนย์ถึงห้าเก้าลักศูนย์อ่ะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า นะครับพี่น้องถ้าผู้ใด ครับอยากรูด แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยตัวเดียว <coughs> งวดนี้มั่นใจนะเซียนเดชเนาะ
ครับผม มาพันเปอร์เซ็นต์แล้วผม
<laughs> อ่า มาแน่นอนพี่น้อง
ครับมานอนเลขวิ่งที่เรียกมานอน
ครับ เอฟ ซี มันก็ถามหามาหลายอืม ธรรมดางวดรุดก็รุดเนาะเซียนเดชอืม
โอ้ครับแม่นแม่นแม่นรู้เขา มันก็
แต่ว่างวดนี้คือว่ามั่นใจละ
ครับครับเมียนทันใจได้เนี่ย
อ่า สองตัวแตกแน่ๆมาแน่ๆมาให้เห็นพี่น้อง
ครับผม
<coughs> นะครับ
เห็นได้กระแตกครับสองตัว
เฮ็ดจังไหนก็แตกเซียนเดชว่านะครับท่านผู้ชม
ครับ แต่ไฟสามตัวนี่ละครับนี่
อืม
บนล่างนี่ละ
อืม
แต่เขาจับคู่ครับผมมักแบบตามไอ้อาทิตย์เนาะมักหาเขากับแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ละ
ครับหาเก้ากับศูนย์แปด
แต่ก็เออครับผมคันบ่มักก็ก็มักก็แต่ก็เรียกเอาใส่ครับ
นะครับเนาะ มี มีชุดสามตัวมักบ่งวดนี้เส้นเด็ด
งวดนี้บ่ครับบ่บ่ครับ
อ่าเอาสามตัวบ่ทันจับเนาะเส้นเด็ดเนาะ
ยังครับยัง ครับผม
ครับเอาสองตัวนี่ละ
ครับสนดุลาเอาก่อน
อ่า <laughs> ลอตเตอรี่หาไปเลยครับ
ครับ
เสี้ยนอื่นเขาจะเด่น เด่นศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเส้นเด็ดฟันไปเลยศูนย์แปดล่าง
ครับ
ท่านผู้ชม นะครับเนาะ นี่ครับผม ที่ว่าตัวเลขบ่หลายนะครับเซียนเดชให้วิ่งตัวเดียว
ครับครับ
วิ่งบนห้าวิ่งล่างศูนย์นะครับเนาะ
ครับผมแม่นแม่นแม่น
กับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่มักวิ่งได้พี่น้องนะครับผม บนห้าตัวเดียวล่างศูนย์ตัวเดียว นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม โอ้ตัวเลขงามงวดนี้พี่น้องเซียนเดชก็รับประกันเซียนเดชมั่นใจครับเพิ่นมั่นใจครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจครับงวดนี้ถ้าได้ลุ้น
ครับแม่น
ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่แล้วเพิ่นว่างวดนี้ มายาวพี่น้องเดินยาวแท้งวดนี้ นะครับหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับวิ่งบน ครับห้าตัวเดียวครับห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้าเน้นที่ห้าเก้านะครับผมวิ่งล่างศูนย์นะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าเน้นที่ศูนย์ แปดพี่น้อง นะครับผม วันนี้ก็ตามเส้นเด็ด ลงมาปีแล้วครับผมลงมาให้แต่ว่ากับบ่คือให้ดอกพี่น้องมันเจริญ
ครับ
นะครับมันเป็นบ้านเป็นสวนเพิ่นบรรยากาศดี
ครับมันมันก็เป็นบ้านบ้านชุดหนึ่งละมันหลายหลังครับมัน
เออ อ่ะขาวครับขอบคุณเส้นเด็ดพี่น้องชมวิวพี่น้องจังว่าอยากให้พี่น้องเห็นวิวบ้านเฮา ครับทั้งบ้านเฮากะ
จะเป็นอ่างให้ครับอ่างครับให้มันชัด
อืม ครับ
ครับติดอ่างมันเป็นผู้นะมันมี
อืม
ผู้จนอ่างมันติดแล้วก็ติดเขานะครับ
ครับ
จ้ะ
ครับอ่างตรงนั้น
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
วันวัดอาจารย์อัน